ความหรูหรายุคใหม่มันเป็นอย่างไร บางทีคำว่า Luxury เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นรางวัลของคนที่มีเงินเยอะ หรือว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีเท่านั้นนะครับ แต่มันอาจจะเป็นรางวัลชีวิตให้กับชนชั้นกลาง หรือว่าคนที่มีเงินประมาณหนึ่ง และก็สามารถเลือกคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้ครับ ผมรู้จักกับคำว่า New Luxury มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ แต่ว่าผมไปเห็นโพสต์ใน Facebook ของคุณแน็กศิวกรนะครับทำให้ผมรำลึกได้ว่าเออ เรื่องนี้ก็คือเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ผมกับเมียเนี่ยเราเคยสนทนาถกเถียงกันว่าชีวิตของเราในตอนนี้เรามีความพึงพอใจกับสภาวะแวดล้อมไลฟ์สไตล์อะไรพวกนี้มากพอแล้วหรือยังหรือเราควรจะทำงานหาเงินให้หนักขึ้นไปอีก เพื่อที่เราจะได้รวยขึ้นไปอีก และก็มีสิ่งของที่มีค่าหรูหราขึ้นไปอีก เราจะได้มีความสุขนะครับ แต่ก่อนจะไปถึงขั้นนั้นเนี่ยผมอยากจะให้ทุกท่านนะครับ ได้ฟังสิ่งที่คุณแน็กศิวกรนะครับได้เขียนเอาไว้ก่อน ไปเจออันนี้มาจากต่างชาติลองคิดตามดูนะครับ นี่คือชีวิตที่หรูหราที่สังคมบอกกับเราของแบรนด์เนมรถหรูราคาแพงไลฟ์สไตล์อลังการ มื้ออาหารสุดพิเศษ งานเลี้ยงใหญ่โต ภาพลักษณ์ภายนอกที่น่าอิจฉา แต่นี่คือชีวิตที่หรูหราจริงๆ ช่วงเช้าที่ไม่เร่งรีบ อิสระในการเลือก การได้หลับเต็มอิ่มทุกคืน จิตใจสงบสุข ไร้กังวล ประสบการณ์ดีๆ ที่จะเป็นความทรงจำ รายล้อมไปด้วยคนที่เรารัก และรายล้อมด้วยคนที่รักเรา มีวันสบายๆ ที่ได้นอนโง่ๆบ้าง สุขภาพดีเยี่ยม การควบคุมร่างกายได้ตามต้องการ มีเงินมากพอที่จะไม่ต้องกังวล แน่นอนว่าการมีชีวิตแบบแรกมันก็น่าสนใจไม่น้อย คงจะเป็นประสบการณ์ที่ดีถ้าได้สัมผัสสักครั้ง แต่ถ้าเกิดให้เรามีแบบแรกได้หมด แต่ว่าไม่มีข้อล่างเลย ก็คงจะไม่มีใครเอาเหมือนกัน อย่าให้โลกที่เป็นวัตถุนิยมในวันนี้ทำให้เราโฟกัสชีวิตผิดจุด มันก็ดีถ้าจะมีสิ่งเหล่านี้แต่อย่ายอมแลกสิ่งที่สำคัญจริงๆ ไปกับสิ่งที่อยู่ได้กับเราแค่ชั่วคราวเท่านั้น ผมกับมาดามแพมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีบางครั้งเหมือนกันที่ผมรู้สึกหลุดโฟกัสจากชีวิตของเราสองคนเอง เนื่องจากว่าเราอาจจะเปิด Facebook เปิดโซเชียลมีเดีย แล้วเราอาจจะเห็นแบบนักธุรกิจรุ่นใหม่ เด็กอายุน้อยที่สามารถซื้อรถราคาแบบ แปด ล้าน เก้า ล้านได้ หรือว่าเด็กรุ่นใหม่ที่สามารถซื้อบ้านราคา สามสิบสี่สิบ ล้านได้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึง สามสิบ จนบางครั้งเนี่ยผมกับมาดามแพมนะครับเราก็เกิดมีความรู้สึกลึกๆว่า เอ๊ะ หรือว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เราถึงได้มีไม่เท่าเขา เราพยายามไม่พอหรือว่าเราเก่งไม่พอหรือเปล่า เราถึงได้ไม่มีเท่ากับเขา เราควรจะทำงานหนักหรือว่าทุ่มเทเวลาในชีวิตมากกว่านี้ เพื่อที่จะได้มีเท่าเขาหรือเปล่า มันอาจจะเป็นสิ่งถูกต้องก็ได้ แต่เมื่อเราคุยกันไปคุยกันมา ผมกับภรรยาเนี่ยนะครับก็คือมาดามแพมเนี่ยก็ถามกันนะครับว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดเราทำงานมากขึ้น แล้วชีวิตเรามันจะเป็นยังไงต่อไปหรอเราก็อาจจะมีเงินมากขึ้น เราก็อาจจะมีบ้านหลังใหญ่ขึ้น เราก็อาจจะมีรถที่ราคาแพงมากยิ่งขึ้น แต่สุดท้ายชีวิตของเรามันก็ต้องกลับมาสู่วันนี้ กลับมาสู่ปัจจุบันนี้แบบที่ว่า เราชอบการแบบใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆมากกว่า เราชอบชีวิตแบบที่ว่าเราอยู่ด้วยกันสองคนมีเวลาบ้าๆบอๆแล้วก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดถึงเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่านะครับกลายเป็นว่าเป้าหมายชีวิตสูงสุดของเราอาจจะไม่ใช่การเป็นอภิมหาเศรษฐีหรือว่าเป็นอายุน้อยร้อยล้านแต่อย่างใดครับเป้าหมายสูงสุดของชีวิตผมกับแพมก็คือการที่เราสองคนสามารถมีชีวิตแบบสงบสุขได้มีไลฟ์สไตล์แบบสันโดษไม่ต้องยุ่งเกี่ยวไม่ต้องข้องเกี่ยวกับใครนะครับมีเงินมากพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้อาจจะไม่ได้ถึงขั้นฟุ่มเฟือยมากแต่ความจริงเมียผมก็เป็นคนฟุ่มเฟือยอยู่นะแต่ก็สามารถประคับประคองชีวิตตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนหรือว่าไม่ต้องไปหยิบยืมเงินใครนะครับถ้าเกิดสมมติเราคิดอย่างนั้นและเป้าหมายชีวิตของเราเนี่ยมีแค่นั้นจริงๆก็เท่ากับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยผมกับเมียเราบรรลุเป้าหมายชีวิตสูงสุดเรียบร้อยแล้วครับคือเราได้ไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราต้องการแล้วถึงแม้ว่าบ้านของเราเนี่ยราคาจะไม่ได้แพงมากและรถของเราเนี่ยอาจจะเป็นรถยุโรปก็จริงแต่เป็นตัวล่างสุดนะครับเป็น เอส ยู วี ของ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย นะครับและเราก็มีลูกๆอีกสามสิบกว่าตัวอยู่ในบ้านผมว่าแค่นี้ชีวิตของผมกับแพมเนี่ยมันก็สุดยอดจะมีความสุขแล้วครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกอีกทางเราเลือกแบบเฮ้ยหรือว่าเราควรจะแบบทำธุรกิจแล้วก็หาเงินเยอะๆมีเงินเยอะๆชีวิตจะได้มีความสุขมันก็อาจจะมีความสุขก็ได้ครับเพียงแต่ว่ามันก็เหมือนกับเราจะต้องวิ่งอ้อมโลกก่อนเพื่อที่จะมาค้นพบเป้าหมายชีวิตของเราจริงๆว่าเราวิ่งอ้อมโลกมาตั้งนานเพื่อที่เราจะได้นอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างมีความสุขอย่างนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเราสักเท่าไหร่นะครับความหรูหราในแบบของผมกับของแพมเนี่ยมันก็อาจจะตรงกับคำว่า New Luxury นะคือไม่ได้รวยมากแต่เราก็พอจะมีเงินดูแลตัวเองได้ประมาณนึงเรามีเงินมีเวลาในการซื้อประสบการณ์ดีๆเรานอนตื่นสายได้ไม่ต้องใช้ชีวิตแบบเร่งรีบไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยแย่แล้วเราต้องแบบกดดันตัวเองให้แบบเดือนนี้ต้องให้ได้อย่างน้อยห้าล้านสิบล้านร้อยล้านอะไรอย่างนี้นะครับสุดท้ายชีวิตมันก็อยู่ที่ความพอใจของแต่ละคนครับอย่างผมเนี่ยในสภาวะปัจจุบันนี้คือพึงพอใจแล้วแต่ว่าบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยศักยภาพของเขาเนี่ยน่าจะสามารถไปถึงระดับร้อยล้านได้พันล้านได้เขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยากจะใช้ศักยภาพของตัวเองให้คุ้มอันนั้นก็อาจจะเป็นความชอบของแต่ละคนไปนะครับ New Luxury ของผมอาจจะต้องแลกกับการที่เราไม่สามารถที่จะขยับตัวเองไปเป็นคนรวยที่แบบมีทรัพย์สินมหาศาลหรือว่ามีทรัพย์สินหลักร้อยล้านได้นะครับเราคงไม่สามารถทำถึงขั้นนั้นได้นะครับดังนั้นการที่มีคนรุ่นใหม่แชร์ชีวิตว่าตัวเองประสบความสำเร็จยังไงมีรถมีบ้านอะไรเนี่ยสิ่งที่ผมกับเมียทำจริงๆก็คือการชื่นชมแต่ไม่อิจฉาครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเหนื่อยแค่ไหนเขาลำบากแค่ไหนเขามีความเสี่ยงแค่ไหนและที่สำคัญก็คือเราไม่รู้ด้วยว่าต้นทุนของครอบครัวเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ยผมกับเมียเราก็เลยแทบจะไม่ค่อยอิจฉาใครกันแล้วครับถ้าเราจะอิจฉาจริงๆเราคงจะอิจฉาบรรดาลูกๆของเรามากกว่าไอ้สามสิบกว่าตัวเนี่ยเพราะว่านอกจากมันจะไม่ต้องทำงานแล้วมันยังขอข้าวขอน้ำไม่อั้นจากคนที่ต้องทำงานมาหาเงินเลี้ยงมันยังเหน็ดเหนื่อยอีกครับ